สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในบทเรียนออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ บทที่สามนะคะ การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ วันนี้เสนอเป็นตอนที่สองแล้วนะคะ ต่อจากตอนที่แล้วเป็นไงบ้างคะ การสร้างตารางแจกแจงความถี่นะคะ วันนี้นะคะ วัตถุประสงค์ของการเรียนนะคะ ยังคงเหมือนเดิมก็คือนักเรียนสามารถนะคะ วิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณด้วยตารางความถี่ได้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเฉลยใบงานที่หนึ่งนะคะตอนที่หนึ่งที่สั่งไปครั้งที่แล้วเนาะอ่ะมาดูตัวอย่างกันเลย มาดูเฉลยกันไปเลยนะคะ ถือว่าเป็นตัวอย่างไปเลยก็แล้วกันนะคะอ่ะมาดูเฉลยค่ะเขาบอกนะคะจากโจทย์เนาะจากโจทย์เขาบอกว่าอะไรลูก เขาบอกว่าจำนวนเม็ดเลือดขาวนะคะ เซลล์ต่อเลือดนะคะหนึ่งลูกบาศก์มิลลิเมตร ของครูระดับประถมนะคะตอนปลายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน สี่สิบ คนแสดงเป็นดังนี้นะคะอ่ะแล้วบอกว่าจงเขียนตารางค่ะ ข้อนี้เขาต้องการตารางกี่ชั้นลูก จำนวนอันตรภาคทั้งหมด เก้า ชั้นนะคะ โดยนะคะค่า ต่ำสุดของเราของเขาที่เขาต้องการคือ แปดพัน นะคะ สูงสุดก็คือ เก้าพันแปดร้อย นะคะ อ่ะเขาวางขอบข่ายไว้ขนาดนี้ เพราะนั้น step แรกหรือขั้นตอนแรกของการทำโจทย์ข้อนี้คืออะไรลูก หนึ่ง เรารู้จำนวนชั้นมาแล้วนะคะ ไม่ต้องหาเองนะคะ เรารู้จำนวนชั้นแล้วก็คือกี่ชั้นนะลูก เก้า ชั้น อ่า เพราะนั้นต่อไปเลยค่ะ เราจะใช้ค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุด ค่าสูงสุดของเราคือ เก้าพันแปดร้อย น้อยสุดของเราคือ แปดพัน นะคะ ลบกันได้ หนึ่งพันแปดร้อย หาร เก้า ก็คือจำนวนชั้นที่เขาต้องการทราบนะคะ หารออกมาแล้วมีค่าเท่ากับ สองร้อย หมายความว่าความกว้างแต่อนันตภาคชั้นเนี่ยก็คือ สองร้อย นั่นเอง เมื่อเราได้ความกว้างของอันตรภาคชั้นมาแล้วนะคะ ว่าเท่ากับ สองร้อย เนาะ เพราะนั้นเรามาหา อันตรภาคชั้น ชั้นแรกของเราแน่นอนเริ่มต้นที่ค่าน้อยสุดก็คือ แปดพัน นะคะ แปดพัน บวกความกว้างที่เราคำนวณมาเมื่อกี้คือ สองร้อย นะคะ ลบหนึ่ง ก็กลายเป็น แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ต่อไป ค่าต่ำสุดของชั้นที่สองนะคะ ก็คือ แปดพันสองร้อย เนาะ บวกกับอีก สองร้อย และลบหนึ่ง ทำอย่างเงี้ยไปทุกชั้นเลยนะคะ เราต้องการทั้งหมดกี่ชั้นลูก เก้า ชั้นเนาะ เพราะฉะนั้นตารางของหนูก็จะประมาณนี้ นะคะ ได้ค่าเริ่มต้นแต่ละชั้นแล้ว แล้วก็ได้ค่าสุดท้ายของแต่ละชั้นมาเรียบร้อยแล้วทำไงคะ เอามาเขียนตารางค่ะลูก อ่า ตารางของเราหน้าตาเป็นแบบนี้ ทีนี้ก่อนที่จะทำอะไรเราก็ต้องไปสร้างรอยขีดกันก่อนเนาะ รอยขีดของเราเกิดจากอะไรคะลูก รอยขีดของเราเกิดจากอะไรคะอ่าก็เกิดจากจากอันนี้ค่ะครู จากการที่อ่าดูจากไหน เนี่ยค่ะ เราก็ทำการแทรี่ เก้าพันสามร้อยยี่สิบแปด อยู่ในชั้นไหนคะ อยู่ในชั้นไหนอ่ะก็เลื่อนไปทำรอยขีด อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ โอเคนะ เพราะนั้นสรุปรอยขีดใครที่ได้ไม่เท่า นักเรียนหลงลืมอะไรตรงไหนหรือเปล่าครูขาครูขาชั้นสุดท้ายมันไม่ได้มันไม่ได้ เก้าพันแปดร้อย เป๊ะเหมือนของเขาเลยอะ่ะ ก็ก็ไม่ไม่เป็นไรลูกเราก็ตามสูตรของเราเนาะอ่าก็ได้ เก้าพันเจ็ดร้อย เก้าสิบเก้า ก็ได้นะคะ แต่รอยขีดต้องเท่าครูนะ รอยขีดต้องเท่าครู นะคะ สรุปแล้ว เราสรุปรอยขีดเป็นความถี่นะคะอ่าตามนี้นะ เท่าครูหรือเปล่า ดูนะคะ สิ่งที่หนูส่งมา ทีนี้สรุปนิดนึงลูกเขาบอกว่าจำนวนเซลล์นะคะ แปดพัน แปดร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดก็คือชั้นนี้ลูก สรุปชั้นนี้ มีคนอยู่มากที่สุดก็คือ เก้า คน และชั้นที่รองลงมานะคะ ก็คือมีอยู่ เจ็ด คนก็คือชั้นนี้ เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ นี่คือจากสรุปจากกราฟ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จำนวนเม็ดเลือดขาวที่ไม่มีใครได้อยู่ในชั้นนั้นเลยก็คือเลยลูก แปดพันสองร้อย ถึง แปดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เซลล์ต่อเลือดหนึ่งลูกบาศก์เอ่อลูกบาศก์มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ สรุปจากตารางพูดง่ายๆก็คือเอาพวกนี้มาตอบ อันไหนน้อยสุดมากสุด แล้วก็อันไหนไม่มีใครอยู่เลย นะคะ ทีนี้มาดูใบงานบ้างนะคะใบความรู้ก็คือเหมือนเดิมเนาะครูสรุปเป็นขั้นเป็นตอนในการสร้างตารางความถี่ สร้างตารางอันตรภาคชั้นแล้วก็ได้ความถี่ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่ะตรงใบงานค่ะใบงานเนาะเดี๋ยวครูแคปเป็นรูปภาพแล้วเดี๋ยวส่งไปไว้ในไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้นะคะถ้ามีอะไรสงสัยนะคะเราไปเจอกันอีกทีในรอบสอนสดก็คือรอบซักถามข้อสงสัยนะคะ ถ้ายังไงนะคะลองดูคลิปตั้งใจดูคลิปแล้วก็ศึกษาใบความรู้ทำใบงานแล้วไปสอบถามความสงสัยในรอบสอนสดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ